สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจก ID เกม Freefire
Chegou a hora, solta o som.
สำหรับใครที่อยากได้ก็กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ใครที่กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามแล้วก็ให้คอมเมนต์นะครับ บวกหนึ่งมา เออ ไม่ใช่บวกหนึ่ง ให้บอกเหตุผลว่าอยากได้ ID เกมอันนี้ไปทำไมนะครับ ใครที่กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เหตุผลว่าที่ที่อยากได้ ID เกมมาแล้วก็
Chegou a hora,
แล้วผม จะประกาศผลวันที่
solta o som.
วันนี้วันที่สิบใช่ปะ ประมาณวันที่สิบห้าสิบหกนี่แหละ ผมจะประกาศผล
Chegou a hora,
ใครที่ได้ไอดี เกมนี้นะครับ
solta o som.
เราไปดูของเลยกันเลยครับ นี่คือประวัตินะครับ
Chegou a hora,
ไปดูตัว ละครก่อนนะแล้วกันนะครับ
solta o som.
ตัวละครก็จะมีเคนดี้
I love feeling the wind.
นะครับ โอ้ย ตัวละครก็จะมีเคนลี่ ฮายาโตะ แล้วก็สเตฟฟี โจต้า อีล็อก แล้วก็ เอ หนึ่งสองสี่ โจเซฟ ลอร่า โมโค มีเยอะครับ โอเคครับ แล้วเราก็ไปดู
Let's warm up.
ชุดกันต่อเลยนะครับ ดูที่หมวกก่อนนะครับ นี่ครับสำหรับตัวผู้หญิง ผมยังไม่ได้โหลดทรัพยากรอะไรนะ ข้อมูลอะไรของมันนะมันเลยเห็นไม่ชัดอะผมจะเลื่อนให้แบบนี้เลยนะครับ นะครับ ชุดของแรทั้งนั้นเลย โอเคครับ มาอยู่ที่หน้ากากกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากได้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดแชร์และคอมเมนต์เหตุผลที่อยากได้ไอดีเกมไป แล้วผมจะประกาศผลวันที่ สิบห้า สิบหก นี่แหละครับ ชุดก็จะประมาณนี้นะครับ เสื้อชุดอะไรโซ่งโอเคป่ะครับ ผมขี้เกียจนะครับ มันมีเยอะเกินนะครับ ทุกคน ช่วยกันแชร์นะครับ ช่วยกันแชร์ ช่วยกันกดติดตามให้ผมเลยนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามผมแค่หกร้อยกว่าเอง ช่วยกันกดติดตามให้ถึงพันทีครับ ถ้าถึงพันผมจะแจกอีกไอดีครับ โหดกว่านี้อีกนะครับ ชุดอะไรเยอะครับ โอเคครับ เกิดผมจะขอไม่นะนะครับ เห็นไหมครับ ของดีทั้งนั้น วัดเปลี่ยนเสื้อหนึ่งครับ โอเคครับ แล้วเราก็ไปดูคู่หูกันต่อนะครับ อ้าว โทรศัพท์ค้าง คู่หูก็จะประมาณนี้นะครับ นกอะไรเนี่ย เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ไปดู
Let's warm up.
skin ปืนกันต่อเลยนะครับ skin ปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ก็จะประมาณนี้นะครับ เอ เค ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน เอ็ม หนึ่งสี่ ก็ประมาณนี้ สกาไททันหนึ่งกระบอก มีเก้ากระบอกทั้งหมด ผมจะขอเลื่อนคร่าวๆแบบนี้นะครับ เอส เค เอส เอ็ม สองสี่เก้า ฟาร์มาส โอเคนะครับ นี่ครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด มีสอง skin นะครับ ด้านรัว เอ เอ็น เก้าสี่ นะครับ เอ็ม ยู เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ ผมขอไปแบบเร็วๆเลยนะครับ เพราะของมันมีเยอะอะครับ ลูกซองซองจะประมาณนี้นะครับ ซองยาว ซองควงมันไม่มีครับ เอ ดับเบิลยู สามกระบอก ปืนพกปืนสั้น คาตานะสองอัน แล้วก็ไม้เบสบอล มีดอะไรเนี่ย นี่ครับ ไอบอก็ประมาณนี้นะครับ สี่ลูก แล้วก็ระเบิดมือ สิบหก ลูกนะครับ เห็นไหมครับ เอ็ม เจ็ดเก้า สี่กระบอก ไปดู ท
Let's warm up.
ี่
Let's warm up. Let's warm up.
อะไรอะ เออ ไปดูที่ อะไรไม่รู้ ท่านะครับ ท่าก็จะประมาณนี้นะครับ ท่า เห็นไหมครับ โอเคครับ นี่ก็กระเป๋านะครับ กระเป๋า โคตรเยอะ แล้วก็ รถนะครับ ไอบอท เอาล่ะครับ ใครที่อยากได้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตาม แล้วก็คอมเมนต์นะครับ เหตุผลที่อยากได้ แล้วผมจะประกาศ หกสิบเจ็ด นะครับ ขอบคุณครับ